สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกม Princess Rush อีกแล้ว วันนี้นะคะก็ไม่มี Facebook เนาะก็เล่นอันนี้แทน <laughs> แต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะ ไม่ต้องล็อกอินอะไรเลย แค่โหลดมาเฉยๆ ตัวที่อัพขึ้นตัวข้างซ้าย อืม ก็คือกระโดดนะคะ ปีกนี่ก็คือ ไม่รู้สิ ปีกนั่นก็คือทำให้เราบินได้แล้วเราก็ฆ่าด้วย ฆ่ามันอัตโนมัติเลย มัชนี่ก็คือฆ่าตัวพวกนี้นะคะ สิบสี่แล้ว เฮ้ย ก็คือถ้าโดด ถ้าโดดสองครั้ง ก็คือตีคูณสองนะ ไม่ต้องมาช่วย กระจึก คูณเจ็ด โฮเมอร์ก็คือพลังตีค่ะ ช่วงหลังๆไม่ได้พูดแล้วนะ เฮ้ย อืม เผลออะ เดี๋ยวรอบนี้จะไม่ค่อยพูดแล้วนะคะ อืม เอ๊ะ คูณสองนี่ก็คือ คูณสองก็คือตีสองครั้งค่ะ ตีแล้วจะได้คะแนน ชึบ ชึบ เป็นบอสไม่ต้องมาเกี่ยง ตกอีกแล้วว่ะ เฮ้ย ไม่ยอมไม่ยอม ครั้งนี้จะเอาจริงแล้วนะฉันเกลียดจริงๆเลยเนี่ย ที่ยายเจ้าชายมันเจ้าชู้ อุ๊ย ขอโทษค่ะ <laughs> พอดีก็เล่นไลน์เพย์อยู่เนาะ ผี ไลน์เพย์มาขัดอีกแล้ว ไม่ต้องมารักฉันเลยนะ เจ้าชู้กับคนอื่นเหรอ ขอโทษอีกครั้งนะ ใครรบกวนเสียง ใครแบบทนเสียงนี้ได้ก็ขอขอบคุณนะคะ อืม มันจะมาเยอะละ อืม น่ากลัวเนาะ เออ พลังตี รอบต่อไปจะไม่พูดแล้วนะ รอบนี้จะเอาให้ถึง mermaid ให้ได้ เกินเลยก็ได้ อีแค่แล้วนะ ยึบ เกือบตาย เร็วเร็วเร็วมิสไม่สนแล้ว พลาดไม่สนแล้วนะ นี่ อืม นี่ไงค่ะ เจ้าหญิงตัวแรกที่ไม่ใช่ mermaid ตายตายตาย โอเค ก็ต้องทนหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ทน ก็ออกจากตรงนี้ไปเลย แล้วไม่ต้องกดแย่ให้นะ ไปไปไป โอเค เฮ้ย ถ้ามีคำว่าโครงกระดูกอยู่หน้าเลือดก็แสดงว่าเป็น เจ้าหนูน้อยหมวกแดงเหรอ อุ้ย เฮ้ย นี่นะคะคือเอาจริง ก็นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ ถ้าอยากเล่นเนี่ยก็พิมพ์คำพิมพ์คำว่า Princess Rush ใครมี Facebook ก็ล็อกอินได้นะคะ ส่วนใครไม่มี Facebook เนี่ยก็เล่นแบบนี้ก็ได้ ตอนแรกเข้าใจว่าเล่นแบบนี้นะ ดูนะ อันนี้เป็นแถมคลิปพิเศษนะคะ ฮึบ ฮึบ โดด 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 <laughs> ก็คิดว่าสนุกไปอีกแบบนึงนะ แต่มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ค่อยโดนด้วย ก็เหมือนมันแบบ ก็สนุกไปอีกแบบนึง ชึบ <laughs> นึกว่าหนีนะตอนแรก นก ยับ ยับ อืม ยับ เยับ ก็ไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะคะ แต่คะแนนเราจะน้อยอ่ะ ตายละ <laughs> ก็ถือว่าคะแนนน้อยมากๆ งั้นก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ใครเล่นได้อะไรเนี่ยก็บอกด้วยนะ และค่าเจ้าชายสำเร็จหรือยัง ก็บอกด้วยนะคะ นั้นก็ขอลาเพียงแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปละ